ผมรู้สึกว่าเรา ต่อสู้ด้วยกันมาเยอะมากๆเพื่อที่จะ เห็นภาพภาพนี้ เรารู้สึกว่า ช่วงแรกๆต้องยอมรับตรงๆว่าแบบผมแบบ ช่วงที่ เราแบบหลงทางด้วยกันทั้งคู่ว่า เรา จะเป็น partner ด้วยกันจริงๆได้หรือเปล่า ก็ หลงทางมานานมากครับแล้วก็ สู้มาด้วยกันตลอด แล้วก็ รู้สึกว่า อาจจะขอพูด main stage ดีกว่าครับ จะได้เจอจะได้เห็นทุกคนนะชัดแล้วก็ จริงๆที่ผม รู้สึกว่า วันนี้มัน complete มากๆเพราะว่า พี่ผมจากที่แบบว่า ไม่ แบบ อะไรนี้ ก็ คือตั้งแต่ช่วงแรกที่ซ้อมเลยนะครับผมแบบ เป็นห่วงพี่เอสว่า เขาจะ โอเคไหมอะไรเงี้ยคือเขาเครียดมากๆนะครับเครียดทุกๆ process ในการซ้อมตั้งแต่แรกจนถึงจบอะไรเงี้ย ซึ่งผมเห็นการพัฒนาการของเขามาตลอด แล้วก็ ภูมิใจมากๆที่ จากคนคนนึงที่แบบไม่เขินในการร้องการเต้นแต่ทุกวันนี้เขาทำได้ดีมากๆแล้วก็ รู้สึกว่า เขาเป็นคนเก่งคนหนึ่ง ที่ คือผมเห็นเขาเก่งตั้งแต่แรกแล้วแหละแล้วก็เราไม่รู้ว่าในด้านการร้องการเต้นเนี่ยเขาจะเก่งได้มากขนาดไหน แต่ทุกวันนี้มันพิสูจให้ทุกคนได้เห็นแล้วว่าเขาเก่งมากจริง ผมรู้สึกว่า ตั้งแต่ รู้จัก PS มาเนี่ยคือเรา เคยมีปัญหากันบ้าง แต่ว่า ปัญหามันทำให้เราเติบโตมาถึงวันนี้แล้วก็ รู้สึกว่า มันมีคนรักพี่เต็มไปหมดเลย แล้วก็ผมก็รักพี่มากๆถึงแม้ว่าแบบว่าผมจะแบบ บ้องๆอะไรเงี้ยแต่ว่า แต่ผมแคร์พี่มากแบบ ไม่ว่าพี่จะรู้สึกอะไรผมแบบ พยายาม อยู่พี่ตลอด ไม่อยากทิ้งไปไหน ที่พูดว่า ไม่อยากเปลี่ยน partner แล้วก็คือเป็นเรื่องจริง เพราะคง ไม่มีใครมาแทนพี่ได้แล้ว
โอเค
จริงไหม
ก็จริง พูดต่อสิ ฟังอยู่
ก็ผมขอบคุณทุกคนมากๆที่มาวันนี้นะครับ เพราะว่า ตั้งแต่ ขั้นตอนแรกในการเกิดแฟนคอนครั้งนี้ผม เครียดมากๆแบบ ไม่รู้ว่าจะทำออกมาได้ดีหรือเปล่า ไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบไหม แต่ว่า คือวันนี้ทุกคนมาเติมเต็มให้ภาพที่ผมอยากเห็นมาตั้งแต่แรกๆเนี่ย ให้ผมได้เห็น แล้วก็ ดีใจที่ ภาพที่ผมเห็นเนี่ย มีพีเอสอยู่ด้วย แล้วก็ ขอบคุณ ทุกๆคนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ใจดีหรือว่า ทางค่ายหรือว่าทางคุณพ่อคุณแม่ ผมไม่เคยคิดเลยว่าผมจะ สามารถทำอะไรอย่างนี้ ได้อีกอะไรเงี้ยกับ PS อะไรเงี้ยผมกลัวว่าผมจะทำไม่ได้ ผมแบบกลัวว่า วันนี้เรามาทำแล้วแบบกลัวพลาด กลัวแบบเราก็นอยตัวเองอะไรเงี้ยแต่ว่า พอวันนี้ มัน success แล้ว แล้วได้อยู่ข้าง PS ด้วยแล้วก็ ไม่ว่านี้อะไรจะเกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าขอให้ทุกคน support พวกเราต่อไปนะครับ สัญญาว่า ครั้งหน้าๆหรือต่อๆไปเนี่ย จะทำให้ดีกว่าเดิมแน่นอนครับ
ว่าจะไม่ร้องไห้แล้ว
ตกใจอยู่เหมือนกัน พี่ทีมงานอยู่นี่ทิชชู่ทิชชู่
จริงๆก็ไม่ได้อยากร้องแล้วแหละ เพราะว่า ทุกวันนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรให้ร้องแต่อันเมื่อกี้มันร้องเพราะว่าอะไร มันเป็น happy tear ไง มันคือน้ำตาแห่งความดีใจ ก็ จริงๆอย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับ ผมว่า คนส่วนใหญ่ในที่นี้รู้ว่า พวกเราเจออะไรมาบ้าง แล้ว the fact that we're standing here today just prove everything เพราะว่า ตอนที่เราอยู่กันแรกๆ ไม่เหมาะกันบ้าง อยู่กันชั่วคราวบ้าง แค่เรื่องเดียวบ้าง ผม มันเป็นความรู้สึกที่แบบมัน insecure มันทุกอย่างมันแบบรวมกัน แล้วผมแค่รู้สึกว่าชีวิตมันก็ไม่ได้เคยมีอะไรที่ง่ายเลยทำไมเราต้องแบบไม่ได้หยุดพยายามสักทีอะไรเงี้ย แต่พอมาวันหนึ่ง เรามี partner เรามีวิลเลียม คนที่แบบ คือผมบอกตรงนี้เลยว่าถ้าไม่ใช่น้องเนี่ย แล้วน้องไม่ได้เป็นแบบเนี้ย วันนี้ก็จะไม่เกิดขึ้น แล้วทุกคนที่อยู่ที่เนี้ย ถ้าทุกคนไม่อยู่ที่นี่วันนี้อะวันนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นเหมือนกัน เหมือนเราทุกคนผ่านบททดสอบอะไรมาก็แล้วแต่ สู้อะไรกันมาก็แล้วแต่เพื่อให้มีวันนี้อะเพราะฉะนั้นอะมันก็เลย emotional มากๆที่มันมาถึงวันนี้สักที แล้วก็ต้องขอบคุณวิลเลียม partner คนสำคัญคนเดิม ที่ไม่เคยปล่อยมือเลย เพราะว่าเราก็มีข้อเสีย เราก็มีข้อดีข้อเสียปะปนกันไป แต่มันก็จะมีไม่กี่คนที่มันรับความเป็นเราได้ รู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดีเราพร้อมจะปรับไปด้วยกันเนี่ย ถ้าเรามีอีโก้ใส่กันอะทุกอย่างมันก็จะไม่ได้แบบลงเอยได้ด้วยดี แล้วผมแค่รู้สึกว่า มาจนถึงวันเนี้ยแบบซีรีส์ประสบความสำเร็จ เราเป็นคู่ official แล้ว เราไม่ต้องไปไหนแบบหลบๆซ่อนๆ ไม่ต้องกลัวคนเห็นว่า อุ้ยไปด้วยกันอีกแล้ว เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าแบบมันก็เป็นวันดีๆที่มีแล้วในทุกวันนี้อะไรเงี้ยครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ support กันเสมอมา แล้วก็อย่างคอนเสิร์ตอันเนี้ยที่บอกว่าเครียดอ่ะ เพราะว่าคือผมเป็นนักกีฬาว่ายน้ำเนาะ ไม่เคยคิดเลยว่าวันหนึ่งจะมาขึ้นคอนเสิร์ตจะมาแบบร้องมาเต้นมามีโชว์อะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันห่างไกลตัวมาก คือเราไม่คิดว่าเราเก่งอะไรเลย นอกจากว่ายน้ำอะไรเงี้ย แล้วแบบพอมาวันเนี้ยเหมือนมันได้รับโอกาส มันได้แบบมาได้มาอยู่กับคนที่มันแบบเก่งในด้านนี้มากๆ มันก็เหมือนแบบโอกาสที่ทำให้เราได้พัฒนาตัวเองได้ออกจาก comfort zone ได้ลองทำอะไรใหม่ๆ ซึ่งก็ต้องขอบคุณนะครับ ทางค่าย GMMTV ขอบคุณ Bestie ทุกคนที่อยู่ที่นี่ ขอบคุณทุกคนที่คอย support ที่ทำให้พวกผมสองคนได้รับโอกาสนี้นะครับ แล้วก็คิดว่าหลังจากนี้มันก็จะดีแบบนี้แหละ ใช่ไหม
ก็ใช่
อืม
ไม่เพราะว่า ก็เหมือนที่เคยพูดไปค่ะแล้วว่าเรามานั่งกินข้าวกันแล้วเราต้องหาเรื่องปัญหาแต่ละเรื่องมาคุยกันซึ่งตอนนี้มันไม่มีแล้ว มันทำให้เราโล่งรู้สึกว่า เราแค่มาคุยกันว่าวันนี้กินอะไร แค่นั้นเองไม่มีเรื่องมี detail เรื่องแบบว่าต้อง deep talk อะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลย วันนี้มันเลยมีความสุขมาก
ใช่
ๆมีความสุขไหม
มีสิ มันเป็นเหมือนวันที่เราแบบใช้คำว่า วาดฝันไว้แล้วกันเนาะว่า เราจะมีวันนี้ด้วยกัน ตั้งแต่วันที่เราเวิร์กช็อปซีรีส์ว่าถ้าเราเล่นซีรีส์ด้วยกัน
อืม
แล้วซีรีส์เรามีคนดู แล้ว on air ไปแล้วมีคนชอบ มันก็จะมาถึงวันนี้ ซึ่งวันนี้มันก็เป็นแบบนั้น ดีใจไหมล่ะ
ใช่ ไม่ผมแค่รู้สึกว่าเมื่อก่อนตอนที่ซีรีส์เรา on อะผมกลัวว่าคนจะไม่ดูทำไมต้องร้องผมแค่รู้สึกว่าซีรีส์เราจะมีคนดูไหมเราจะมีคนเห็นว่าเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่ามันเหมือนแบบทำให้ผมได้ flashback ไปตอนนั้นว่าผมแบบผมก็ทุ่มเทกับซีรีส์เรื่อง Tempo มากๆอยากให้มันเป็นเรื่องที่ทำให้ทุกคนรู้จักพวกผมอะไรเงี้ยแต่วันนี้ก็มันเกิดขึ้นแล้วมีคนรักเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ให้มันไหลออกมาบ้างก็ได้ ไม่ต้องเข้มแข็งตลอดเวลาก็ได้
ถ่ายรูปดีกว่า
เช็ดหน้าหน่อยไหม จะถ่ายรูปอะหมายถึงตัวเองอะ <laughs> เช็ดหน้าหน่อยไหม
ถ่ายรูปกันดีกว่าทุกคนถ่ายรูปดีกว่าครับ
ขำอะไรอะ